คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลมาแล้วเลขคุณไก่จ้าวพายุงวดหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เรียกได้ว่าหลายๆคนก็ต่างรอคอยเลขคุณไก่จ้าวพายุอยู่นะครับวันนี้ก็ได้มาแล้วครับท่านผู้ชมครับเราไปดูกันนะครับว่าคุณไก่จะให้เลขอะไรมากันนะครับในงวดหนึ่งมีนาหกสี่นี้นะครับมากันแล้วครับหนึ่งทับสามทับหกสี่เด่นบนเลขหกกับเลขสี่เด่นล่างเลขเจ็ดครับและชุดสามตัวสี่ หก เจ็ดชุดสองตัวห้า หก ห้า เจ็ด สี่ หก สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด สอง เก้า ห้า เก้าครับชุดสามตัวท่านผู้ชมก็หกประตูกันได้เลยนะครับแล้วก็ชุดสองตัวบนล่างกันได้เลยนะครับกลับหน้ากลับหลังยิ่งดีครับคุณไก่ให้มาแค่สิบชุดเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นวันโชควันชัยแล้วนะครับหนึ่งมีนาหกสี่การประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะมาถึงแล้ววันนี้นะครับแอดก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลคุณไก่ครับและก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมทางนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขคุณไก่วันนี้หนึ่งมีนาคมหกสี่ทุกทุกท่านทุกทุกคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ